สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำกับข้าวสิ่งที่เรียกว่า ผัดข้าวใส่ไข่ปลากระป๋องกันดีกว่าครับ สไตล์เด็กหอครับ อันดับแรกครับ เอา ปลากระป๋องครับ ยี่ห้อที่ชอบนะฮะ ใส่ไปนะฮะ โอเค ใส่ไปแล้วนะฮะ ทีนี้ ใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ นำไข่2ลูกนี้ มาตอก ใส่ในหม้อที่เราทำนะฮะ ไม่มีที่ตั้งกล้องก็ช่างมัน ปอกมือเดียวฮะ นี่ปอกมือเดียวเก่งมากไอโฟ โคตรเก่งเลยว่ะ ปอกมือเดียว โอเค ทีนี้เรารอให้ มันเดือด ก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยไปล้างมือก่อน โอเคล้างมือแล้วนะครับ ทีนี้ครับ เราก็ เอาช้อนมา นี่นะครับเอาช้อนมาคนเลยครับ คนอย่าให้มันติดกระทะนะครับเดี๋ยวมันจะ ไหม้ คนเลยนะครับ คนไปเลยแล้วก็จักไอ้นี่ด้วยครับ ไอ้บดไอ้ปลาป๋องนี่ให้ละเอียดหน่อย บดให้มันละเอียด แล้วแต่คนชอบครับบดให้มันแบบเป็นชิ้นๆก็ได้ฮะ นี่ฮะบดให้มันเป็นชิ้นก็ได้ หรือจะกดลงอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคมันเริ่มติดแล้ว ใช้ไฟเบานะครับ ถ้าหม้อของพวกท่าน นั่นมันแบบว่า ติดง่ายนะครับ ก็ใช้ไฟเบานะครับ ค่อยๆคนไปนะครับ จะใส่น้ำมันก็ได้ครับ จะใส่น้ำก็ได้นะครับ แต่ผมใส่น้ำไปนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ คนไปให้มันแบบเกาะตัวกันนะครับ ก็ นะครับ มันเริ่มอันนี้แล้วก็คนไป อย่าให้มันติดกระทะนะครับ เคยติดแล้วพอเผลอกินเข้าไปมันจะขม และมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วย เหมือนโจ๊กเลยว่ะ ใช่ปะ เหมือนโจ๊กเลยว่ะ คนไปเรื่อยครับ จนกว่ามันจะสุก เริ่มเดือดแล้ว คนไปเรื่อยครับ เพราะว่าหม้อผมมันค่อนข้างไหม้ง่ายไปหน่อย ก็เลยต้องอันนั้นอยู่ตลอด โอเค ทีนี้ ได้ที่แล้วนะครับ โอ้ยชิต แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะ เด้งใส่หน้าผม จะแบบพุ่งกระโจนใส่หน้าผมนะครับ นี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ทีนี้ครับ เราก็ตักข้าวมาเลยครับ นี่ครับคือข้าวที่ผม หุงมานะครับ ก็เปิดมาครับ ตักใส่เลยครับ มัน ทำมือเดียวค่อนข้างยากไปหน่อยนะ มันไม่มีที่ตั้งกล้อง เอาแต่ข้าวที่เราอยากจะกินเลยครับ ผมค่อนข้างกินข้าวเยอะไปหน่อย ก็เลยต้องใส่เยอะไปหน่อยนึง เนี่ย ประมาณนี้ โอเค ทีนี้ก็ เปิดไฟครับ ไหนล่ะ นี่ เปิดไฟ ไฟอ่อน ไฟอ่อนสิเฮ้ย ไฟอ่อนให้สิ โอเค นี่แล้วก็คนต่อไปครับ ให้ มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน ให้ไข่มันเคลือบกับข้าวนะครับ นี่คือเมนูที่ ผมทำเมื่อวานมันอร่อยดีก็เลยเอามาแชร์คนดูบ้าง ก็ไม่รู้ว่ามีคนเคยทำหรือเปล่านะ คนไปเลยครับ ทีนี้ แล้วก็ปิดไฟเหมือนเดิม ปิดไฟ ทีนี้ก็ปรุงตามใจชอบเลยครับ ผมจะใส่เป็น นี่ครับ ซอสฝาเขียว ใส่ลงไปเลย ซอสฝาเขียว รสดี โอเค น้ำปลา อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ผมซื้อมามันก็ต้องใส่ครับ มันชื่อว่า อะไรสักอย่างหนึ่งพาเล่ ใช่ มันชื่อว่าพาเล่ ใส่ไปครับ เยอะๆเลย ใส่พาสลีย์ไป โอเค โอเคครับ แค่นี้แหละครับ ก็สูตรผมมันจะแค่นี้แหละ ทีนี้ก็คนผสมให้เข้ากันและกินได้เลย เดี๋ยวคนก่อน แป๊บนึง คนให้มันเข้ากันนะครับ คนดู ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ผมบอกไว้ก่อน มันจะหน้าตาดูเหมือนโจ๊กหน่อยนึงนะครับ ก็ มาเดี๋ยวเราชิมกันนะครับ เสร็จละ แป๊บนึงปิดไฟก่อน นี่ฮะได้เวลาชิมกัน ได้เวลาชิมกันแล้วครับ นี่นะครับ โอเค ถ้ามันจืดหรืออะไรก็คุณสามารถปรุงได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบกันแล้วครับ บาย